สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .6 อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ สัปดาห์ที่ 4 นะคะ การหาครนโดยการแยกตัวประกอบ หาครน โดยการ แยกตัวประกอบ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราหาครนโดยการ หาตัวคูณร่วม และหาตัวคูณร่วมน้อยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราจะมาหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบ ทบทวนก่อน การแยกตัวประกอบคืออะไร ตัวประกอบคืออะไรคะ ตัวประกอบ เฉยๆนะ ตัวประกอบเฉยๆอย่างเช่นครูให้6ไป ตัวประกอบของ6คืออะไรบ้าง ก็คือตัวที่หาร6ลงตัวทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่1เลย1 2หารลงตัวไหม หารลงตัว3ลงตัว4ลงตัวไหม ไม่5ล่ะคะ หารลงตัวไหม และสุดท้ายคือเลข6หารลงตัวใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวประกอบของ6ทีนี้การแยกตัวประกอบเขาพูดแยกตัวประกอบก็จริง แต่เราจะใช้การแยกตัวประกอบโดยตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ตัวประกอบเฉพาะคืออะไรคะ ตัวประกอบเฉพาะก็คือ ถ้าเราให้จำนวนใดจำนวนหนึ่งมา อย่างเช่นครูให้6มา เมื่อกี้เราแยกตัวประกอบเฉยๆ6ก็คือตั้งแต่1 2 3ถึง6เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวประกอบเฉพาะของ6คืออะไร ก็คือมีเลข1และ6หารมาลงตัวแต่6ดูแล้วน่ะ น่าจะไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีกี่ตัวเลยคะที่หาร6ลงตัวหลายตัว ตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวที่มี1และตัวของมันเองหารลงตัว อย่างเช่นตัวอะไรคะ อย่างเช่นเลขอะไร เลข2ใช่ไหม ก็มีแค่1และ2ที่หาร2ลงตัว เลขอะไรอีก3 1และ3หารลงตัวใช่ไหมคะ4ได้ไหม ดูสิ4เกินไหมคะ มีตั้งแต่1มีอะไรอีก2ก็หาร4ลงตัว3หาร4ลงตัวไหมไม่4นะมีกี่ตัวแล้ว3ตัว ตัวประกอบเฉพาะก็คือมีแค่1และตัวของมันเองหารลงตัว วิธีแล้วต่อไปที่เราจะทำกันก็คือการหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบ แต่แยกตัวประกอบอันนี้เขาให้เป็นแยกตัวประกอบเฉพาะนะคะนักเรียน ทีนี้ มาดูนิยามการหาครน โดยวิธีการแยกตัวประกอบก่อนคืออะไร มันก็คือการหาครนของจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป2จำนวนขึ้นไปนะคะ อย่างยกตัวอย่าง6กับ8นะครูให้6กับ8มาแล้วไงต่อ เขาบอกว่าหาได้จากผลคูณของจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมของจำนวนนับที่กำหนดให้อย่างน้อย2จำนวนกับตัวประกอบเฉพาะที่เหลือทุกจำนวน งงไหมนักเรียน อ่ะพูดอย่างนี้อาจจะงงเรามาดูวิธีทำก่อน บอกว่าพิจารณาการหาคอรนอของ 6 และ 8 โดยวิธีการแยกตัวประกอบอ่ะตั้งเลยค่ะ 6 กับ 8 อันนี้ตั้งแบบง่ายๆนะ 6 อะไรหาร 6 ลงตัว เราเอาตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 มาไหม ไม่ค่ะ เราจะหาแค่จำนวนเฉพาะที่มันมาคูณ 6 ลงตัว มันคูณกันแล้ว เท่ากับ 6 นะคะ มีอะไรบ้าง 2 หาร 6 ลงตัวไหม หารลงตัว 2 คูณกับอะไรแล้วได้ 6 ค่ะ และจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่หาร 6 ลงตัวด้วย คืออะไรเอ่ย คือ อ่ะ 3 เท่าไหร่ละ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ผ่านไหมคะ ผ่านแล้วข้อนี้ ต่อไป 8 8 เราจะก๊อปข้างบนมาได้ไหม ลองดูไหมคะ ถ้าเราจะลอกข้างบนมาเลยเนี่ย มันได้ 6 แล้วมันยังไม่ถึง 8 ใช่ไหม เราจะทำไงให้เป็น 8 คูณอะไรล่ะ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 6 คูณอะไรได้ 8 มีไหม ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนตัว เริ่มตั้งแต่ 2 ก่อน เราไม่เอา 1 อย่างน้อยที่สุดของตัวประกอบเฉพาะของเราจะเริ่มตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนะคะ นักเรียน เพราะเราไม่เอา 1 เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า 1 มันคูณอะไรก็ได้เท่ากับตัวมันเองอยู่แล้ว เราเลยละไว้ในฐานที่เข้าใจ เราจะเริ่มจาก 2 2 คูณ อะไรดี 3 เป็น 6 แล้ว 6 คูณอะไรได้ 8 มีไหม ไม่ เราจำเป็นจะต้องลดจำนวนมันลงมา 2 คูณเลยคะ 2 คูณ 2 มันสามารถซ้ำกันได้นะคะ ซ้ำได้เยอะด้วย นักเรียนลองถ้าได้นักเรียนได้ลองทำมันสามารถซ้ำกันได้ 4 5 6 ตัวด้วยซ้ำในจำนวนเลขเฉพาะแค่ตัวเดียวนะคะ อ่ะ 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 ได้ 4 และ 4 คูณอะไรเท่ากับ 8 ค่ะ ก็ 2 อีก เป็นไง ครบยัง ครบ 8 ยัง ทีนี้ทำไงคะ เขาบอกว่าจากการแยกตัวประกอบของ 6 และ 8 จะเห็นได้ว่าจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร 6 ลงตัว ก็คือ 2 คูณ 3 นะคะ และจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร 8 ลงตัวก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 ดังนั้นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ 6 และ 8 หารลงตัวก็จะได้จากนี่ค่ะ ตัวซ้ำกันนับไป 1 ตัว ตัว ซ้ำกันแบบนี้ไม่ได้นะคะนักเรียน เราจะต้องเอาแค่เป็นแนวตั้งเท่านั้น แนวนอนซ้ำกันเราไม่นับนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน <coughs> อ่ะ ซ้ำกันแนวตั้งนับ 1 ตัว แต่ถ้าไม่ซ้ำกันเลยล่ะ นับไปเลยค่ะ อย่างละตัว เอาไปให้หมดค่ะ เพราะมันเป็นการคูณ การคูณจะต้องมากขึ้น ไม่เหมือนการหารใช่ไหม การหารเราเอานับแค่ตัวซ้ำถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าการคูณซ้ำนับ1ตัว แต่ถ้าไม่ซ้ำเอาไปหมดเลยค่ะ คูณอะไรดี นับจากข้างบนก่อน นับคูณ3คูณ2และคูณ2ดูค่ะ ดูซิว่าครบไหม2 2 อันนี้ซ้ำนับ1ตัวมาแล้ว3มี1ตัวลงมาแล้ว2อีก2ตัวลงมาแล้วครบแล้ว ทีนี้เราทำไงคะ จัดการคูณกันเลยค่ะ คูณกัน อาจจะแสดงวิธีทำนี้ก็ได้ค่ะ <coughs> ครน.ของ6และ8คือ นักเรียนจะเรียงกันให้สวยงามก็ได้นะ เรียงเลขกัน2คูณ2คูณ2คูณ3แบบนี้ก็ได้ เอาเลขน้อยมาก่อน หรือนักเรียนจะเรียงตามที่นักเรียนหามาได้เลยก็ได้นะคะ ครูจะเอาเป็นเรียงตามที่เราหามาได้จะได้ไม่สับสน ก็คือ2คูณ3คูณ2คูณ2ใช่ไหม ทีนี้จัดการทำมาเลย คูณกันค่ะ2คูณ3ได้เท่าไหร่2 3 6 6 2 10 2 3 6 6 2 12 12 2 24แสดงว่าตัวคูณร่วมน้อยของ6และ8คือ24นักเรียน เข้าใจไหมคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างตัวต่อไป นี่ลองเอาจากโจทย์มาเลยดีกว่า นักเรียนเปิดไปที่แบบฝึกหัดที่13นะคะ ทีนี้ครูจะทำให้ดู ไม่ทำข้อง่ายให้ดูแล้ว จะทำข้อ ปานกลางดีกว่า ข้อที่อะไรดี มี12ข้อ แบบฝึกหัดที่13เนี่ย แบบฝึกหัดที่13มีทั้งหมด12ข้อ เอาข้อไหนดี ที่นักเรียนคิดว่ามันจะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายไป เอาข้อ5ดีไหมคะ เอาตัวเลขที่มันมี3ตัวแล้วกัน ข้อ6ครูทำตัวอย่าง ข้อ6นะคะ ข้อ6ในแบบฝึกหัดนะ มันก็จะมี3 5และ15นักเรียนมาตั้งอะไรก่อนเลยคะ เขียนโจทย์ก่อนก็ได้ จงหา ครน.ของ3 5 15 3 5และ15โดย วิธี แยกตัวประกอบ วิธีทำ ตั้งเลยค่ะ 3 5 15ในนักเรียนจะไม่ตั้งแบบนี้ก็ได้หนูก็ลองหารก่อนลองคูณก่อนไม่ใช่หารนะคะลองคูณก่อนเผื่อมันเกินบรรทัดใช่ไหมแต่ครูเดาแล้วดูไม่น่าจะเกินค่ะเพราะเลขมันยังจำนวนน้อยอยู่ ทีนี้มา3เลย3ตัวประกอบอะไร ที่คูณ3แล้วคือ แล้วมันลงตัวค่ะ3ไปหารลงตัวแล้วเป็นตัวประกอบเฉพาะ ก็มี1กับ3ใช่ไหม เราก็ใส่เลยค่ะ1คูณ3เพราะมันมีตัวเดียวมันคือตัวของมันเองนะคะแล้วมีอะไรอีก5มีอะไรบ้าง5ก็มีแค่1กับ5ใช่ไหมแล้วทำไมคุณนักเรียนก็จะส่งว่าอ้าวครูครับแล้วทำไมครูเอา1มาใส่ล่ะครับ อ๋อครูเอามาให้นักเรียนดูว่าที่จริงอ่ะ เราใส่3หรือ5อย่างเดียวก็ได้แต่ทีนี้กูว่าจะสับสนว่าอ้าว3กับ5มันคืออะไรมันก็คือจำนวนมันไม่ใช่หรอเปล่าค่ะมันคือการที่ตัวของมันเองคูณกับจำนวนนั้นอยู่แล้ว มันเลยต้องครูเลยเอา1มาใส่เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนว่าจริงๆอ่ะมันมีคูณนะแต่คูณ1ครูเลยใส่มาต่อไป15 15หนูจะเริ่มเอา1ไหม ไม่ต้องก็ได้มาดูค่ะเริ่มจากอะไรดี2หา2เป็นตัวประกอบเฉพาะและ หาร15ลงตัวไหม ไม่เราจะไม่ใช้นะคะ ถ้าสมมุติถึงเป็นตัวประกอบเฉพาะจริงแต่หาร15ไม่ลงตัวเราก็ไม่ใช้เราจะต้องเอาตัวประกอบเฉพาะและหารจำนวนที่โจทย์ให้มาลงตัวด้วยและคูณกันก็ได้เท่ากับจำนวนที่มันตั้งมาให้ด้วยอ่ะทีนี้อะไรดีอ่ะ3ไง3 1 3 3 2 2 6 3 3 9 3 4 2 3 5 15อ่ะ3 3คูณอะไรได้15เมื่อกี้ครูท่องสูตรคูณไปแล้วคืออะไรคะ3 3คูณ2หรือเปล่า3คูณ2ได้6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3คูณ5ไงทีนี้ทำยังไงล่ะ อ่ะทีนี้ทำยังไง ก็มาดูตัวซ้ำไงคะ มาดูตัวซ้ำ ซ้ำแบบแนวตั้ง ตั้งแต่ ครูใส่1ไปด้วยดีกว่านักเรียนจะได้ไม่สับสน เผื่อเจอข้อที่มันซ้ำกันอ่ะมาดูค่ะใส่1คูณ1คูณ3คูณ10คูณ5เท่ากับ15ใช่ไหมทีนี้ ครน มันจะต่างกับหรมตรงนี้ค่ะ มันจะซ้ำได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไป แล้วก็เอามาแค่1แต่ถ้าเป็นหรมเราจะต้องซ้ำทั้งหมดถูกต้องไหมคะ แต่ครนซ้ำแค่2จำนวนขึ้นไปก็นับแค่1อ่ะอย่าง1เนี่ยซ้ำกี่ตัวคะ3ตัว แล้วก็นับมาแค่1ตัว ทีนี้3กับ3มันมี2ตัว มันไม่ครบนะครู แต่ไม่ค่ะครน เอาค่ะ ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปที่โจทย์บอกไว้ตอนแรกใช่ไหมตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปแล้วก็นับลงมาแค่1ค่ะ ทีนี้5ล่ะ ก็2จำนวนขึ้นไปแล้วก็นับมาแค่1ค่ะ หนูดูนะ ไม่เอาแค่แนวตั้งนะ ไม่เอาแนวนอนเลยนะคะ แนวตั้งทั้งหมดตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป แต่ถ้ามี3แบบนี้รวบมาให้หมดค่ะ ไม่เอาแค่2ขยักขย่อนนะ เอาทั้งหมดเลย4บรรทัด ถ้ามี1อีกก็รับเป็นแค่1ตัว นะคะ ไม่ว่าจะกี่จำนวน ถ้ามันซ้ำกัน เอามาแค่1แต่ถ้ามันไม่ถึง3แต่มี2จำนวนขึ้นไป ก็นับแค่1เราจะดึงของมันมาเลยอ่ะ ก็ต่อเมื่อมันมีแค่จำนวนเดียว เราสามารถดึงลงมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ เราได้แล้ว3 5 15ครน ของ 3 5 และ 15 คืออะไร ก็คือ1คูณ3คูณ5ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ 15 ถูกต้องไหม นี่คือคำตอบของเราครน ของ 3 5 และ 15 ก็คือจำนวน 15 นั่นเอง ง่ายไหมคะนักเรียน1คูณ3คูณ5ก็เท่ากับ15ง่ายไหม อ่ะ ทีนี้ก่อนที่ครูจะให้พวกหนูเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดที่ 13 หน้าที่ 24 นะคะ 12 ข้อนั้นนะคะ ครูจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจ อ่ะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจ จากเรื่องหรมและครน อันดับแรกมาดูที่หรมก่อน หรมคือหารร่วมมากใช่ไหม ตัวหารร่วมภาษาอังกฤษเนี่ย เราเรียกว่า common divisor common divisor แปลว่าตัวหารร่วมนะคะ ตัวหารร่วมมากล่ะคืออะไร ก็คือ greatest common divisor greatest เห็นไหมคำว่า test คือที่สุด มากทำไมคะ great คือมาก มากที่สุด common divisor ก็ตัวหารร่วมมากที่สุดนั่นเอง ทีนี้กะเราเอามาย่อหรมแล้วก็เอาจากคำว่า greatest common divisor มาย่อคือไง G C และ D เห็นไหมคะ ถ้าตัวย่อถ้านักเรียนไปเจอเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ทราบไว้ว่า common divisor คือตัวหารร่วมเฉยๆนะ ไม่ใช่หารร่วมมากนะคะ ตัวที่มันหารร่วมแล้วมันซ้ำกันเยอะๆค่ะ เราเรียกว่าตัวหารร่วม แต่ถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าตัวหารร่วมมากก็คือตัวที่มันซ้ำกันนั่นแหละ แต่จำนวนมันทำไมมากที่สุด ต่อไปคือตัวย่อ หรมก็เอาคำว่า greatest common divisor มาย่อซะ ก็คือ G C D ผ่านไหมหรมโอเค ต่อไปมาครนคือคูณร่วมมากนะคะ ตัวคูณร่วมเฉยๆนะ ตัวคูณร่วมก็คือตัวที่มันซ้ำกันเยอะๆ ไม่ว่าจะจำนวนน้อยที่สุดหรือมากที่สุดที่มันซ้ำกันนะคะ ก็เอามาคือเราเรียกว่าตัวคูณร่วม เราเรียกว่า common multiple multiple เนี่ยแปลว่าคูณ divisor เนี่ยแปลว่าหารจำไว้ด้วยก็ดีนะคะ multiple เนี่ยแปลว่าคูณ divisor แปลว่าหาร ทีนี้ตัวคูณร่วมคืออะไร common multiple ต่อไปตัวคูณร่วมน้อย เมื่อกี้เรามี greatest ที่แปลว่ามาก น้อยสุดก็ต้องเป็น low น้อยที่สุดก็ต้องเป็นเติม est เข้าไปเป็น lowest lowest แปลว่า น้อยที่สุด common multiple ก็คือตัวคูณร่วมน้อย ตัวคูณร่วมน้อยคืออะไรคะ ตัวคูณร่วมไม่ว่าจะกี่ตัวก็แล้วแต่แทนที่มันมีค่าทำไมคะ มากหรือน้อย เราบอก lowest ก็ต้องมีค่าที่น้อยที่สุดที่มันซ้ำกันใช่ไหมคะ ต่อไปตัวย่อของคอรนอคืออะไรคะ เอาพวก lowest common multiple มาย่อเลยค่ะ คือ L C M เห็นไหม L C M lowest multiple คำศัพท์น่ารู้นะคะ นักเรียนจดไปด้วยนะคะในสมุด ทีนี้ อาทิตย์นี้ของ คณิตศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 24 แบบฝึกหัดที่ 13 การหาคอรนอโดยวิธีแยกตัวประกอบนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดี และทีนี้เดี๋ยวครูสั่งงานต่อวิชาอื่น หรือถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนทักครูมาได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ